ใช้อาศัยความยาวครับพยายามเกาะติดในอย่างเดียวเลยครับ วันปิยะแทงเข้าไปครับ ก้องนำชัยก็พยายามจะล็อกพยายามจะขวางพยายามจะหนีครับแทงสู้ไปเกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เอาเกี่ยวอีกข้างแม่เขาตีไม่ข้างเอา อ่าแทงมาแทงคืนครับ ดูครับพยายามล็อกคอกดหัวไว้ครับ แม้ว่าจะเล็กกว่าก็ตามเลยครับสำหรับก้องนำชัยครับแต่พยายามอาศัยลูกแข็งแรงครับ วันปิยะเดินต่อครับรับแข้งมาก่อนแทงคืนแทงเข้าไปครับ วันปิยะแทงมาแล้วก็เนี่ยครับตีตีตีคืนไปครับ ก้องนำชัยตีมาวันปิยะตีคืนครับ ต่างคนต่างตีแล้วครับวงในครับ บิดกันไปบิดกันมาไซส์กันไปไซส์กันมาครับกรรมการก็ปล่อยให้ตีครับพยายามจะสอดในครับ ก้องนำชัย แทงไป วันปิยะก้องนำชัยตีมาเอาสงครามเข่าครับ ชุดนี้ชุดนี้เข่าล้วนๆครับ
<laughs> นี่ครับ มาของดีตั้งแต่คู่แรกคู่เปิดหัวเลยครับ มานอกกับในครับ มาแล้วถึงตัวมามันเป็นเกมของวันปิยะฝ่ายน้ำเงิน อือหือแต่ว่าก็ถือว่ามีในเหมือนกันครับก้องนำชัยมาพยายามโต้พยายามโต้มาพอใช้ได้ครับ
เจาะถึงไม่ถึงครับแต่ตอนนี้โดนโดนโดนขวาไปสองแข้งครับ แกไม่ให้เข้าถึงตัวเลยนะครับแข้งขวาของก้องนำชัยครับดักเตะดักสาดไว้ตลอดครับวงในก็พยายามขึ้นคอครับเล็กกว่าแต่พยายามขึ้นคอครับ ข้างล่างก็มีขาครับหนีบเอาไว้ไม่ให้ตีครับ ส่วนวันปิยะครับมีโจทย์เดียวครับเดินอย่างเดียวครับ เดินอย่างเดียวครับฝ่าดงแข้งเข้าไปแทงขวาแทงซ้าย อ้าวโดนโดนโดนศอกสลับมาครับ ช้าไม่ได้นะช้าไม่ได้นะตีอ้อมอ้อมตีโค้งโค้งอ้อมกำแพงไปเอาอ้าวอ้าวแยกก่อนครับ
<laughs> นี่ครับ มาเขาบอกยกสี่เขตแดนของมวยเข่าจริงไหมอ้าววันปิยะอือหือโอ้โหดูครับ มาตอนนี้ชิงเหลี่ยมวงในยกเสียบไปวันปิยะมาก้องนำชัยโอ้โหสุดๆจริงๆเลยครับคู่นี้อ่ะมากลางเวทีก่อนดีกว่าครับมาไม่สนครับติดเข้าไปติดเข้าไปฝ่าดงแข้งเข้าไป
แม่ต้องเบียดต้องชนอย่างเดียวนะครับถ้าอยู่นอกโอ้โหดูจังหวะนะครับมีเหลี่ยมมาช่วยด้วยเอาชนอย่างเดียววันปิยะขยับเข้าไปสายนำแต่ก่อนจะถึงตัวนี่โดนแข้งไปก่อนแล้วนะครับก้องนำชัยนี่โอ้ขวานี่จัดจ้านเหลือเกินไหนก็สู้บนด้วยแม่ตีกันไฟแลบเลยนะครับแบบนี้นี่แม่จังหวะมีล็อกมีบิดนะครับเอาละครับออกมาเล่นเกมเบียดเหมือนเดิมนะครับแม่ก้องนำชัยก็มีลูกค้านี่ครับแทงแล้วก็ตั้งคาไว้ ดูนะครับเบียดเข้าไปแข้งขวามาอีกแล้วคอยสกัดเอาไว้ในนี้ก็พยายามจะเบียดจะชนอยู่ไม่ยอมนะครับวันปิยะเอาละครับมาดูกันที่วงในจังหวะจับได้ตี ก้องนำชัยก็มีแทงแล้วก็ตั้งกำแพงสร้างปัญหาให้กับวันปิยะพอสมควรนะครับตรงนี้นี่ต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับ
อ่าโอกาสยังมีนะครับวันปิยะพยายามแทงเข้าไปครับ ตั้งกำแพงขวางก็ตีเข้าไปอ้อมๆกำแพงไปหน่อยครับ ก้องนำชัยเองก็พยายามยกคาพยายามกระทุ้งสวนไปเลยครับวงในครับ วันปิยะครับ แทงได้ไม่ได้แทงได้ไม่ได้ครับ แทงได้ไม่ได้ครับช้าโดนถีบโดนถีบไว้ครับ ถีบไว้ครับก้องนำชัย วงในครับแต่งตัวอยู่ครับแหมแต่งตัวนานไม่ตีก็เนี่ยครับ
ชกได้ สนุกถูกใจแฟนๆทั้งคู่เลยครับมุมแดงครับวันนี้ชัยชนะก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดแน่นอนครับคนบ้านเดียวกันไฟแดงผู้ชนะของเราครับก้องนำชัย ว.วันนิมิตนี่ครับสุดยอดฝีมืออีกคนหนึ่งครับในรุ่นเล็ก